สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ ถ่ายกองหินให้ดูก่อน หินสามคิวเหลือแค่นี้เองค่ะ จากคลิปก่อนที่นำเสนอว่าเป็นระยะที่สองของกิจกรรม แล้วก็จะเริ่มทำ ณ เวลานี้ตอนยังแฉะยังเปอะอยู่เลยค่ะ ฝนตกสองวัน ฝนตกสองวัน ก็ยังเก็บอะไรไม่ได้ ไม่ได้ทั้งหมด ได้แค่นี้ ได้ประมาณแค่นี้ อันนี้ทำเป็นชั้นลงไปก่อน เลยแนวต้นไม้มาก็จะเอาทำเป็นชั้นวางต้นไม้ไว้ เดี๋ยวค่อยค่อยเลื่อนไปเรื่อยๆ ทำตามความอยากของตัวเอง ต้นไม้ก็หายไปเยอะเลยค่ะ ต้นไม้ถูกมา น่าจะเป็นตัวทากกินนะคะ เพราะหอยก็จะไม่ค่อยมีละ ก็เลยต้องเริ่มเก็บทาก นี่ค่ะ ดูสิ บดเป็นกระถางกระถางเลยค่ะใบ เดี๋ยวก็ค่อยย้าย เวลาแบ่งมากินไป ปลูกไว้เยอะ มาสู้กันไป ข้างฝั่งนี้ก็จะได้ ที่เกือบเต็มแล้วค่ะ ที่จริงทำเต็มเสร็จก็ได้นี่รื้อรื้อหมดรื้อหมดเพื่อให้มันเสมอกันหมด ถ้ารื้อมุมนึงก็มามันรกอีกมุมนึง ก็ก็ยอมค่ะ ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไป เพราะว่าถ้าไม่ ถ้าจริงๆทำให้เสร็จเลยก็ได้ แต่เดี๋ยวมันจะไม่มีงานทำต่อก็เลย ทำ ทำไปแล้วก็หยุด หยุดก่อน เดี๋ยววาง ทำเป็นชั้นวางของไว้ ทำตรงนี้มันทำไปแล้วมันเอียง ก็เดี๋ยวคงต้องวางใหม่ อยู่ใต้ต้นยอค่ะ ต้น ต้นยอ ปลูกจริงๆก็ได้กินแต่ลูกมันใบยอไม่ค่อยได้แกงหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบทำอาหารที่มันยุ่งยาก โอ้ยนี่ค่ะท่านผู้ชม เพื่อนๆดูสิเนี่ย มันกินสปี้ป่นหมดเลยค่ะ ตัวอะไรคะ ใครบอกได้บ้าง ที่เห็นเนี่ยเคยเห็นมีหอยแต่หอยก็น้อยแล้วเพราะเราเก็บหมด ทากก็เริ่มเก็บแล้วค่ะ บาปก็ต้องยอมเนาะ ทากนี่เก็บยาก ทากนี่เก็บ ตอนนี้ที่ไม่รู้จะเก็บยังไงก็เลยเก็บใส่ขวดแบบเนี้ย อืมค่ะ เขาคงอึดอัดเหมือนกันนะเนี่ย เก็บใส่ขวดปิดฝาไว้ เพราะเติมใส่ขวด แล้วก็ทำเอาคัตเตอร์กรีด ให้เขาหายใจได้ แต่ว่าหนีค่ะ ทำตัวรีบๆหนี หนีออกมาได้ โอ้โห ทากนี่เก่งจริง คือ อะไรที่เป็นรูๆเป็นตะแกรงเนี่ย หนีได้หมด นี่ต้น ต้นอะไรท่านผู้ชม มันเป็นต้นอะไรที่กินกับน้ำพริกอะ อร่อย ผักติ้ว ผักติ้ว ผักติ้วค่ะ ว่าแล้วก็ติดยอดไปกินซะเลย ผักติ้ว มีต้นเดียว กินกับปลาร้าสับอร่อยมาก อร่อยมาก ก็ พอดีฝนตกมันก็เลยทำให้งานค่อนข้างจะ มีอุปสรรคนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไร เพราะเราไม่รีบอยู่แล้ว เราทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยเราก็พัก บางทีมันยังไม่น่าเหนื่อยเลยบอก เอ้ามันจะหมดแล้วก็เลย หยุด อันนี้ อันนี้ต้นกระท่อม <laughs> ปลูกกระท่อม กระท่อมไว้ข้างนอกแหละ กระท่อมเนี่ยยังอยู่ดีอยู่ งามค่ะไว้ข้างนอกแหละ นี่ค่ะ มาฝั่งนี้ก็ก็รื้อ รื้อ รื้อตรงนั้นมา แล้วก็มากองไว้ตรงนี้ก่อน ตรงกลางน่าจะยังไม่ได้ถมหรอก เพราะว่า ยังตัดกิ่งไม้ลงไม่หมด ตัดกิ่งไม้มาหมกไว้ก่อน แล้วก็เอากิ่งไปทำฟืน เอาใบมาทำปุ๋ย อันเนี้ย ชั้นเนี้ยเอียง กระเทเล่เลย เดี๋ยวเรียงใหม่ เดี๋ยวตั้งใหม่ มัน มันเป็นงานที่เหมือนจะยากแต่ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากเลย ก็เนี่ยต่อเป็นชั้นๆๆๆแล้วก็วาง คือเรา เรามีแรงน้อยเราก็ทำทีละน้อย มันก็เลยอยู่ในสภาพนี้ เนี่ยละเกะละกะ ค่อยๆทำไปวันละหน่อยเดี๋ยวมันก็เสร็จ คาดว่าน่าจะเสร็จวันนี้ ถ้าไม่มีฝนตก น่าจะไม่มีฝนแล้วมั้ง เหลือแค่นี้เอง น้อยมาก สถานการณ์วันนี้ค่ะ เองไหมคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ เวลาทำไปก็คิดถึงเพื่อนๆที่ ที่เป็นเพื่อนมาชมคลิปไปว่า เออ เขาให้กำลังใจกันดีเนาะ มันกำลังใจอย่างนี้ กำลังใจจากเพื่อนๆใน YouTube กำลังใจจาก น้องหมาที่น้องหมาก็มานอนเฝ้าตลอด นี่เก็บเข้าไปในบ้านแล้ว พอดี ออกมาข้างนอกนานๆก็ไป เจอหมาผ่านมาก็จะกระโจนใส่เขา โอ้ย อยู่หมู่บ้านนะไม่ได้ต้องระวัง เพราะว่าคนไม่ชอบหมาก็มีเนาะ เออ ต้องเก็บ มาเข้าบ้านแล้วค่ะ คือไม่ให้เข้าจริงๆเขาก็จะมาอยู่หน้าประตู กว่าเราจะอาบน้ำเสร็จเขาก็ รอ พอเปิดประตูปุ๊บวิ่งเข้าปั๊บเลยค่ะ <laughs> สถานการณ์วันนี้มีแดดค่ะมีแดด ตากแดดแบบ มีแดดน่าจะดีอยู่ วันนี้เสร็จค่ะ ช่วงนี้ที่ถ่ายนี่ก็ตอนเช้าอยู่เลยค่ะ โอเคนะคะ อัปเดตสถานการณ์เกือบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ